สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโหมดถนอมสายตากับโหมดหน้าจอสีดำในเครื่องโทรศัพท์ Samsung A ห้าสิบ กัน พูดสั้นๆมั่งก็ได้ พูดยาวเหลือเกิน ชื่อมันยาวๆ อ้าวมา เรามาดูโหมดถนอมสายตา โหมดถนอมสายตาคืออะไร อ่า ปกติเนี่ยหน้าจอ หน้าจอพวกโทรศัพท์พวกนี้มันมักจะส่งแสงสีฟ้าออกมา เออ เพราะฉะนั้นก็จะเขาก็มีความเชื่อกันว่าไม่รู้จริงหรือเปล่าเนี่ย เออ ว่ามันจะทำลายสายตาทำให้อายุสายตาเราสั้น เออ สายตาเรามีค่ามากกว่าโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นจะให้โทรศัพท์มาทำสายตาไม่ได้ เออ เราก็จะมาตั้งโหมดให้มันถนอมสายตาหน้าจอมันก็จะออกเหลืองๆหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปแล้วก็อย่าไปเทียบหน้าจอกับใคร อย่าไปเทียบรูปถ่ายกับใครด้วยหน้าจอเรา เพราะว่าหน้าจอเราตั้งเอาไว้สมองเลย เออ นะ อ่ะ แล้วไปตั้งค่าตรงไหน อ่ะ ก็โหมดสีดำ อ่ะ โหมดหน้าจอมืด หน้าจอสีดำเนี่ย มันมืดขนาดไหน เออ หมายถึงว่ามันมืดไปในทุกๆส่วนไหม เช่น เออ มันมืด มันในไลน์มันมืดไหม ใน Facebook มันมืดไหม อะไร เราไปดูกันดีกว่าไป อ่ะ โดยปกติเนี่ยนะ เราเข้ามาในไลน์เนี่ย อืม อ่ะ ยังซิงค์ไม่เสร็จอีกเหรอ โอเค มันก็จะยังขาวๆอยู่นะ เออ เออ พี่ซิงค์นานนะพี่นะ อ่ะ มาเดี๋ยวนะ ล็อกอินใหม่นะ มันนาน อ่ะ ในโหมด Facebook ก็ยังขาว อ่ะ อย่างที่เห็นนะ มันขาว อ่ะ เราก็ไปตั้งค่าก่อน เอาไปตั้งค่ากันไป รอให้มัน sync เอ๊ะ มัน sync นานนะ <laughs> ไม่นานจริงๆ อ่า เราก็มาดู ไปโหมดหน้าจอ อ่ะ จอภาพ จอภาพ อ่ะ ไปไปโหมดจอภาพนี่ เราก็กดเข้าไปในจอภาพ ตรงนี้เนี่ย เขาจะมีให้เราภูกันหายเลย เอ้ย ภูกันเราไปไหนเนี่ย ด้านบนก็จะมีสว่างซึ่งเป็นสีขาวอยู่แล้ว แล้วก็มี ด้านขวามือข้างบนเนี่ยนะ ค่อยติ๊กเป็นโหมดมืด อ่า โหมดมืดเนี่ยเราก็ติ๊กมันขึ้นมา อ่า นี่ติ๊กจึ๊กมันเป็นโหมดมืด เอา เอาสีฟ้าก่อนดีกว่า เอาถนอมสายตาสีฟ้าก่อน เอาฟิลเตอร์สีฟ้านี่ เอาฟิลเตอร์สีฟ้า เอาลงมาข้างล่างสักหน่อยนึงอยู่ ข้างล่างนิดนึงแต่ไม่ได้ล่างสุดนะ ตรงกลางๆมันเขียนว่าฟิลเตอร์แสงสีฟ้าเปิดขึ้นมาปึ๊บ เอ่อในคลิปคุณอาจจะไม่เห็นว่ามันมันเหลืองมันเหลืองขึ้นยังไง แต่ก็มันมันเหลืองขึ้นประมาณหนึ่งคือมันขึ้นเหลืองปั๊บมันก็ตัดแสงสีฟ้าไงเออนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะอันนี้ก็เป็นโหมดถนอมสายตาเปิดขึ้นมาใช้งานไม่ว่าจะคุณจะใช้โหมดมืดหรือโหมดไม่มืดก็ตามเพราะเวลาโหมดมืด มันก็มีตัวหนังสือสีขาวอยู่ดีเราก็ตัดให้มันเหลืองๆหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อถนอมสายตาและที่สำคัญก็จะได้ถนอมหน้าจอไปด้วยมันจะได้อายุยืนยืนหน่อย ไม่อายุสั้นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันอายุสั้นพลันตายไปทำยังไงเอออ้าวมาแล้วเราก็ไปโหมดมืดอ่าเราก็ติ๊กแค่เป็นโหมดมืดขึ้นมาจึก แค่นี้เองมันก็มืดไปทั้งหน้าจอดำปี๋ๆเลยดำมากๆเลย ก็หน้าจอเป็น Super AMOLED เนอะมันก็จะแบบมืดเลยอะไรเนี่ยอ่าหน้าจอยี่ห้ออื่นยังไม่มืดขนาดนี้เลยนี่มืดมากๆอ่ะเมื่อเราออกมาแล้วเราก็เข้าไปใน Facebook ดูซิมันมืดไหม ไม่มืด หน้าจอไม่มืดอ๋อพี่มันมีตั้งค่าให้มันมืดโดยเฉพาะทางไหมเนี่ย ไหนดู YouTube ดิปกติ YouTube เราอ่า YouTube ปกติเราตอนแรกเราไม่ได้ทำไว้มืดนะ มันก็มืด อันนี้มืดเนาะอ่ามืด แล้วไปดูในไลน์ sync เสร็จหรือยังอ่ะ ยังไม่เสร็จอีก ผมต้องถอนล็อกใหม่มั้งเนี่ย อ้าวช่างมันเถอะ ไม่มืดน่าจะไม่มืดนะมันยังขาวๆอยู่เนาะเออ อันนี้เราก็ไปดูอะไรอีกล่ะอ่าใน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 โครมในโครมดำไหมโอเคใน Google Chrome ก็ดำเนาะมืดไปเออแล้วทำไม Facebook มันไม่ดำหวา เดี๋ยวนะสงสัยอ่ะเราไปดูอันอื่นนะอ่ะ เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส มาก็ดำนะ เอส เอ็ม เอส ก็ดำอ่าโทรศัพท์เราก็ดำดำหมดดำหมดอ่าดำเกือบหมดไม่ใช่ดำหมดดำเกือบหมดเอ่อในเทโซเป็นไงมั่งมืดไหมก็มืดในเพโตก็มืดนะอ่าหลักๆเนี่ยมืด มี Facebook กับไลน์เนี่ยยังสงสัยว่าทำไมมันไม่มืดมีตั้งค่าให้ต่างหากไม่สงสัยเลย เออมาเราไปดูซิมีตั้งค่าให้ต่างหากไหมไม่มีนะอ่าในตั้งค่าโหมดมืดมีตั้งค่าโหมดมืดอ่าตั้งค่าโหมดมืดอ่ามีตั้งค่าโหมดมืดเราก็มีให้เราไปตั้งค่าตามที่กำหนดไว้ข้างบนนี่ตามที่กำหนดไว้เอ่อไหนเปิดขึ้นมามันให้ทำอะไรกำหนดไหมมั่งนี่แล้วก็กำหนดเองเอ่อมีเริ่มเวลาด้วยอ่ะโอ้พี่ฟิลเตอร์สีปรับอัตโนมัติมันเปิดอยู่แล้วนี่หว่าเดี๋ยวนะใจกับวอลเปเปอร์อ๋อกำหนดเองอันนี้นี่เออถ้าเปิดกำหนดไว้เขาตั้งเวลาเฉยๆอ่ะแค่ตั้งแค่ตั้งเวลาโหมดมืดอ่ะในโหมดมืดมันตั้งเวลาได้นะจ้าคุณอยากจะตั้งอะไรล่ะอ่ะประเภทแบบให้มันดำตอนหกโมงเย็นใช่ไหมอันนี้เขาตั้งไว้กี่โมงเนี่ยเอ่อให้มันดำตอนทุ่มหนึ่งแล้วก็ไปสิ้นสุดตอนเจ็ดโมงเช้าให้หายดำแล้วก็มาขาวเหมือนเดิมอันนี้มันก็มืดบ้างขาวบ้างอันนี้ตั้งได้คุณก็ไปตั้งเอาก็แล้วกันอันนี้มันสามารถตั้งได้นี่เริ่มเวลานี่เริ่มเวลาแล้วก็มีเดี๋ยวไม่เอาโอเคเรียบร้อยไปเอาทุ่มหนึ่งแล้วก็มีเวลาที่สิ้นสุดกดลงไปเนี่ยเขาก็จะให้คุณตั้งเวลาคุณจะไปสิ้นสุดตรงไหนหลังจากนั้นมันก็จะหายมืดเออนะคุณจะเคยชินกับมันไหมเนี่ยมืดบ้างดำบ้าง <laughs> สว่างบ้างหรือจะมีให้กดนี่พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนี่เอาตามพระอาทิตย์พระอาทิตย์เลยพระอาทิตย์ตกขึ้นนี่เราว่ากันตามนั้นอ่ะกดปิดไปไม่เอา เปิดตามกำหนดอ้าวพี่แล้วพี่พี่ปิดแล้วมันขาวอย่างนี้แต่โธ่โหยดำซิเราอยากให้ดำมาโธ่นึกว่าจะแบบเอ่อมีรูปแบบบังคับหมายถึงว่าเอ่อบังคับให้แอปไหนดำได้บ้างไม่ดำบ้างอันนี้ไม่มีมีแค่นี้พี่อ่ะนะมันมันบังคับไม่ได้มันบังคับ Facebook ดำไม่ได้อันนี้อาจต้องไปตั้ง Facebook เองให้ Facebook มันดำโดยตัวมันเองอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับโหมดถนอมสายตาถนอมหน้าจอไปด้วยในตัวนะเพราะว่ามันมันก็ไม่ต้องส่งแสงเยอะไงถ้าจอสีดำนี่มันส่งแสงน้อยกว่าหน้าจอสีขาวพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะถนอมหน้าจอคุณรวมไปถึงถนอมสายตาคุณให้มันมีอายุยืนยาวไปไม่เสียหายก่อนเวลาสมควร โทรศัพท์เสียยังไม่เท่าไหร่ สายตาเสียราคาแพงกว่าโทรศัพท์ไม่รู้กี่ล้านเท่า โอเคไหมอ่ะ เอามาฝากกันประมาณนี้แหละ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ